ขยี้ตาบ่อยทำให้สายตาแย่ เสี่ยงถึงขั้นตาบอดจริงหรือเปล่า ไม่จริงค่ะ ขยี้ตาบ่อยเนี่ยไม่ได้ทำให้ถึงขั้นตาบอดขนาดนั้นนะคะ มันเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังมีอาการคันตา ซึ่งอาการเนี้ยเป็นอาการสำคัญของโรคภูมิแพ้ที่ตานั่นเองค่ะ คนที่เป็นภูมิแพ้ที่ตานะคะ เขาจะรู้สึกว่าคันตาตลอดเวลา เขาก็จะอดไม่ได้ค่ะที่จะเอามือขยี้ตานะคะ ถ้ามือเราไม่สะอาดมันก็จะทำให้ตาของเราอะอักเสบหรือว่าติดเชื้อได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราขยี้ตาแรงมากๆเนี่ยก็จะทำให้กระจกตาดำที่ตาเนี่ยถลอกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรขยี้ตาค่ะ วิธีรักษาง่ายๆนะคะ ก็คือการใช้ยาหยอดตาค่ะ รักษาอาการคันตาเป็นยาแก้แพ้นะคะ พอหยอดไปปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกสบายตาขึ้น คันตาน้อยลง นอกจากนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็จะให้พวกน้ำตาเทียม แล้วก็ยาลดการอักเสบด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ที่ตามักมีอาการตาแห้งร่วมด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าหยอดยาไปทั้งหมดแล้วอ่ะยังมีอาการคันตาเป็นพักๆจะทำยังไงนะคะคำตอบก็คือใช้เป็นคูลแพ็คเจลอะค่ะ แปะไปที่ตาได้เลยนะคะ ความเย็นน่ะจะช่วยยับยั้งอาการคันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือโรคภูมิแพ้ที่ตาเนี่ยเป็นโรคที่เราต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง หยอดยาแป๊บๆหายแล้วหยุดเนี่ยไม่ได้นะ อาการจะกลับมาใหม่อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีติดตามอาการกับจักษุแพทย์ตลอดเวลานะคะ แล้วก็หยอดยาตามที่แพทย์สั่งด้วยนะคะ